วันนี้คุยกัน เรื่องนี้เนาะเอาเรื่องนี้หยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกัน คือน้องท่านเนี้ยนะคะ แต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ คุยกัน คือภาษาที่เขาใช้คือภาษาเยอรมันนะคะ แต่แต่ไม่ใช่ประเทศเยอรมันนะคะ แล้ว ปัญหาของน้องก็คือ ภาษาที่สามมันเป็นภาษาอะไรที่ยาก เธอจะต้องไปเรียนภาษาเนาะ แล้วมันก็เกิดปัญหาว่า คือเธอไปไหนมาไหนเองไม่เป็นนะคะ แล้วแฟนก็หัดให้ นั่งรถเมล์ ไปนะคะ นั่งรถทำหรืออะไรสักอย่างนึงนะป้าแก้วไม่รู้นะคะ แล้ว สามีเขาก็ไปทำงานนะคะ คือเขาจะจะหัดเธอแล้วเธอต้องไปเองนะคะ ด้วยความที่ไม่รู้ภาษาเธอ เธอต้องมีโทรศัพท์ไว้ตลอดนะคะ เพื่อที่จะแปลภาษา แล้วเธอรู้สึกน้อยใจเหลือเกินว่าทำไมแฟนไม่ดูแลเธอเลย ไม่ take care เธอเลยนะคะ เธอพยายามตั้งใจเรียนแต่ยิ่งยิ่งกดดันตัวเองมากเท่าไหร่ เหมือน เหมือนความรู้มันไม่เข้าสมองเลยนะคะ เหมือนมันว่างเปล่า เหมือนยิ่งกดดันตัวเองภาษายิ่งไม่ได้ยิ่งเครียดนะคะ แล้ว เธอก็คุยกับทางเมืองไทย ทางเมืองไทยเขาก็บอกให้อดทนมาถึงขนาดนี้แล้วนะ ไม่ใช่เด็กๆจะไปเริ่มต้นใหม่ได้ยังไง ลูกเต้าก็รออยู่นะคะ เธอบอกว่า มาเดือนแรก มัน มันกดดันไปหมด เธอต้องเรียนสอบใบขับขี่ เธอจะต้องไปเรียนภาษาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเธอต้องการที่จะหางานทำให้ไวที่สุด ไม่อยากที่จะแบมือขอเงินสามีในทุกๆเดือนที่จะต้องส่งมาให้ทางครอบครัวที่เมืองไทยนะคะ คือ คือเขาก็ให้ละนะคะ คือเดือนละสองหมื่น เขาก็ให้ แต่ว่าในทุกครั้งที่เขาให้ เขาจะมีคำพูดว่า ครอบครัวของเธอเหมือนปลิง นะคะ ทำมาหากินเองไม่ได้เหรอ พ่อแม่เธอก็ยังไม่แก่ ฉันแก่กว่าพ่อแม่เธออีก ทำไมพ่อแม่เธอ ไม่ ไม่ทำงาน อะไรแบบเนี้ยนะคะ ทำไมต้องมา ขอแต่เงินลูกสาว ซึ่งไม่ใช่มีเธอเป็นลูกคนเดียว มีลูกตั้งอีกหลายคน ทำไมไม่ไปขอพวกเขา ทำไมมาขอแต่เธอ แล้วทำไมเธอจะต้องส่งไปให้เขา เขาก็บอกแบบนี้นะ เธอบอก เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าเธอมีลูก จะต้องส่งไปให้ลูกนะคะ เขาเข้าใจตรงนี้ เขาก็รับผิดชอบตรงนี้ แต่ กับพ่อแม่เธอทำไมเขาจะต้องส่งให้ เธอก็อธิบายให้เขาฟังว่า คือลูกอ่ะอยู่กับพ่อแม่ นะ แล้วก็ ยังไงก็ต้องให้พ่อแม่ดูแลลูก ก็บอกก็หลานของเขาอ่ะ ทำไมจะต้องจ้างหลาน เพื่อที่จะมาดูแล พ่อแม่มาดูแลหลานนะคะซึ่งซึ่งคุยไปคุยมามันก็วนลูปทะเลาะกันนะคะเธอก็เลยเงียบนะคะเฉยแล้วก็ เธอจะน้อยใจในทุกๆครั้งนะคะโทรไประบายที่เมืองไทยพ่อแม่ก็บอกให้อดทนนะคะเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ หลายคนถามนะคะซึ่งป้าแก้วก็ถามเธอว่าทำไมไม่เอาลูกมาอยู่ด้วย สามีบอกว่าเขาไม่ชอบเด็กนะคะแล้ว เขาต้องการอยู่กับเธอแล้วเขาจะส่งเสียลูกเธอเองแต่เขาไม่ต้องการให้ ลูกของเธอมาอยู่ที่นี่นะคะซึ่ง เขาเคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็มีลูกแล้วนะคะ ลูกก็อยู่กับ อดีตเมียของเขานะคะซึ่งเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมาอยู่ด้วยแล้ว หลังๆลูกของเขาก็จะจะไม่ค่อยอยากมานะคะเพราะว่า พ่อเขามักจะเป็นคน เขาเรียกอะไรอะ คือเด็กเสียงดังก็ไม่ได้นะคะเขาจะรำคาญเขาก็จะตวาดลูกเขาตลอดนะคะ เขาเป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะ แล้ว เธอบอกว่าตอนที่เธอมาเที่ยวนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คือยังไม่ได้แต่งงานมาอยู่กับเขาแบบถาวรเนี่ย เคยเขาเคยเชิญมาเที่ยวซึ่งทุกอย่างดีไปหมดเขาเอาอกเอาใจเธอนะคะซึ่งผิดกับตอนเนี้ยซึ่งแต่งงานมาอยู่ด้วยกับเขาดูเหมือนเขาเปลี่ยนไปทุกอย่างนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้เธอเขาบอกว่า เขาจ่ายเงิน ค่าดูแลเธอค่าวีซ่าให้เธอค่าเครื่องบินค่าทุกอย่างแล้วเธอมาอยู่ที่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเขาจะต้องเร่งทำงานเพื่อที่จะหาเงิน มาใช้หนี้ในส่วนที่เขายืมไป เอ่อเพื่อที่จะเอาเธอมาอยู่ที่นี่เขาบอกแบบนี้นะคะ ซึ่งเธอบอกทำไมมันต่างกันเหลือเกินกับตอนที่เป็นแฟนกับตอนที่แต่งงานมาแล้วนะคะ ในทุกๆวันเธอจะต้องทำกับข้าวเช้าให้เขาห่อข้าวให้เขาไปที่ทำงานแล้วก็ทำอาหารรอเขากลับมาตอนเย็นนะคะแล้วก็ต้องมาทานพร้อมกัน นะคะ ซึ่งต้องทานข้าวพร้อมกันทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเธอบอก ซึ่งบางครั้งเธอไม่ได้หิวนะคะไม่ได้หิวอะไรเลยแล้วก็ตอนช่วงกลางวันบางทีเธอก็ กลางวันก็ไม่ได้ทานก็มาทานเลทจน เอ่อบ่ายสองบ่ายสามอย่างเงี้ยแล้วเขาเลิกงานมาสี่โมงเย็นเธอก็ต้องทำกับข้าวนั่งกินกับเขาอีกนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านทุกอย่างเลย แรกๆเขาก็ช่วยนะคะตอนที่ที่มาเที่ยวเขาก็ช่วยทำแต่พอหลังจากแต่งงานแล้ว เขาไม่ช่วยทำอะไรเลยเขาเลิกงานมาเขาก็บอกเขาเหนื่อยเขาก็นั่ง ดื่มกาแฟหรือว่ากินของเล่นไปนะคะรอเธอ ทำอาหารมาเสิร์ฟเขานะคะแล้วก็เธอก็ต้องไปล้างเหมือน เหมือน เธอบอกนะคะเหมือนเธอมาเป็นคนรับใช้เขามากกว่านะคะไอ้สองหมื่นก็คงเป็นเงินเดือนที่เขาจ่ายให้เธอ <laughs> เธอบอกแบบเนี้ยนะคะซึ่ง ถามว่าเธออยากกลับเมืองไทยไหมแรกๆก็อยากกลับเมืองไทยแต่ตอนนี้เธอบอกว่าอยากสู้ต่อนะคะถึงจะเป็นยังไงก็ช่างในอนาคตเธอจะอยู่กับผู้ชายคนนี้หรือไม่ก็ตามนะคะขอแค่เธอมีงานทำแล้วก็ได้ วีซ่าที่จะอยู่ประเทศนี้แบบโดยไม่ต้องพึ่งพาสามีนะคะเธอบอกว่าเธอจะอดทนถึงวันนั้นไม่รู้จะอดทนได้มากน้อยแค่ไหนแต่เธอต้องอดทน นะคะคิดว่าผู้หญิงไทยหลายๆคนเจอกรณีแบบนี้เยอะนะคะแต่เขาไม่ออกมาพูดแค่นั้นเองนะคะ เธอบอกว่าคนใน Facebook ที่ที่เขาไม่รู้เรื่องภายในของเธอก็จะคิดว่าชีวิตของเธอสวยหรูสบายนะคะสามี support พาไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเป็นภาพที่เธอ สร้างมันขึ้นมานะคะโอเคเขาพาไป ทานข้าวข้างนอกเขาพาไปช้อปปิ้งหรือพาไปเที่ยวหรืออะไรเธอก็จะพยายามเก็บรวบรวมพวกนี้เพื่อที่จะ โพสต์ใน Facebook เพื่อที่ไม่อยากขายหน้านะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าเธอมีความสุขเธอมาอยู่ต่างประเทศเธอมีความสุขเหลือเกินนะคะในด้านนี้ซึ่ง เธอบอกว่าเธออายที่จะบอกว่าเธอลำบากที่จะ อายที่จะบอกว่า <coughs> มีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆทุกทุกคนนะคะที่กำลังเจอปัญหานะคะ ก็บอกได้คำเดียวว่าอดทนสู้ๆนะคะถ้าเรายัง ยังยืนด้วยตัวขาตัวเองไม่ได้ยังพึ่งพาตัวเองยังไม่ได้ ให้อดทนไว้ก่อนนะคะ อนาคตจะเป็นยังไงค่อยว่ากันเนาะ